ต้มมาม่าด้วยถ่าน9โวลต์ให้น้ำนี่เดือดปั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 ดเลยรับประกันได้เอาส้นตีนนี่ลูกขี้หมานี่มาป้ายหน้าได้เลยเห็นไหมเห็นในน้ำไหม เห็นในน้ำไหม
อุ้ยอุ้ยบุ๊บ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 
อ้าวมาแล้วเหรอ
ทำอะไรเนี่ย
อ้าววันนี้มันวันอะไรน้องๆวันนี้มันวันอาทิตย์รายการโบจิชิ ครับผมเฮ้ยวันนี้ต้องบอกก่อนว่าขี้เกียจใส่เสื้อไอ้เหี้ยนี่นะร้อนนะดิ
ทำไมหมีอ่ะ โอ้ยมันก็ไม่เข้าคอนเซปต์อะดิ
เอานะยังมีไฮโดรซินเหมือนเดิม
อ่า
ถ้ามีไฮโดรซินแสดงว่ายังไงก็ต้องเป็นโบโยชิแหละวันยันค่ำน้องๆ
ขอบคุณไฮโดรซินนะคะ
ขอบคุณไฮโดรซินครับที่
เสื้อนี่มีครบสีเลยไหมเนี่ย
มีทุกจันทร์ถึงเสาร์อะ
มีทุกสีเลย
วันอาทิตย์หยุดวันนี้เห็นไหมว่ามีอะไรบ้าง
โอ้โหทำไมมันแลแบบว่ามีเป็นวิชาการอ่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ววันนี้มาแล้ว2 EP ฟาวไปแล้ววันนี้
เกี่ยวกับไฟฟ้า
ไฟฟ้าวันนี้ไม่ฟาวแน่นอน
วันนี้เอาอีกเหรอ
รับประกันได้เอาส้นตีนนี่รูปขี้หมานี่มาป้ายหน้าได้เลยวันนี้ฟังดีนะครับทุกคนทุกคนเชื่อไหมว่าพี่ยิ้มจะต้มมาม่าด้วยถ่าน9โวลต์นี้อ้าวเงียบกันทั้งวงเลย นี่มาม่านี้มาม่านี้เห็นไหมวันนี้ทำไงวะไม่มีการต้มน้ำทำไงดีวะเดี๋ยวพี่ยิ้มจะต้มมาม่าด้วยถ่าน9โวลต์นี้ครับทุกคนนี่
จริงเหรอ แหม อันเดียวเนี่ยนะ
ไม่ใช่อันเดียวดิเป็นแผง
โอ้โห ไปหาซื้อน้ำร้อนถูกกว่า ถ่านพวกนี้นะมาม่าถูกกว่าถ่านที่ตัวมาอีกนะ
ถ่านแค่ก้อนละ20เอง
กี่ใช้กี่ก้อน
ใช้20ก้อน
20 ก้อนก็400มาม่า15 บาท
ใช่ใช่
เอาเพื่อที่จะมาต้มน้ำร้อนต้มมาม่ากิน15 บาท
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ต้องลงทุนถึง400 บาท ทำทำไมเนี่ย
เราซื้อวิชาการเราซื้อความรู้การลงทุนไม่มีคำว่าแพงนะครับน้องๆ
แต่มันก็ไม่จำเป็นจะต้องทำ
เนี่ย
ลงทุนเยอะเพื่อที่จะได้สิ่งอะไรน้อยๆมา
ไม่ เชื่อหรือเปล่าล่ะทุกคนเชื่อหรือเปล่าว่าพี่ยิ้มสามารถต้มมาม่าด้วยถ่าน9โวลต์ให้น้ำนี่เดือดปัดปัดปัดเลย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อให้มาลองดูกันเลยดีกว่าวันนี้มาเข้ามาใกล้ๆนี่
จริงเหรอเนี่ย
หลักการวันนี้นี่มิเตอร์มาครับ
โอ้อุปกรณ์พร้อมมีอะไรบ้างอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
อุปกรณ์วันนี้นะครับมิเตอร์เราจะวัดไฟทุกคนได้ดูกันวันนี้
ไอ้เครื่องเดิมมะเนี่ยไอ้จี๊ดปะ
เครื่องเดิมเครื่องเดิมเครื่องเดิมติ๊ดๆเลยวันนี้จะเปิดย่านนี่ย่านโวลต์นี่ย่านโวลต์นี่เลย
อ๋อครั้งที่แล้วตัวเปิดย่านไหน
แล้ววัด เปิดอันนี้แล้วเดี๋ยวจะวัดให้ทุกคนได้ดูเลยว่ามันจะเดือดจริงร้อนจริงถ่านเนี่ยที่พี่ยิ้มซื้อมาเนี่ย20ก้อนรวมกันแล้วก็180โวลต์
มันก็เอามาบวกกันเหรอ
ใช่มาบวกกัน9บวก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  9ไป 20 รอบ
เพราะว่าทำไมถึงต้องบวกกัน
การต่อไฟฟ้ามี2แบบ
แบบไหน
ต่อเอากระแสกับต่อเอาโวลต์
แล้วเอาอะไรวะเนี่ย
วันนี้เราใช้โวลต์
ต่อแบบอนุกรมเลยแบบ
ล่าถูกต้องจะมีการต่ออนุกรมกับต่อแบบขนานการต่อแบบขนานเนี่ยจะได้โวลต์เท่าเดิมอันนี้เปรียบเสมือนน้ำ1ถัง
หรือแบบสตาร์ คืออะไร อ่า
1ถังถ้าสมมุติมีแค่ถังเดียวก็แป๊บเดียวหมดถ้ามี2ถัง
อ๋อเหมือนว่าเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไป
ใช่3ถัง
เพิ่มความนาน
เพิ่มความนานเพิ่มน้ำ
ใช้เท่าเดิมแต่ว่าใช้นานขึ้น
ใช้เท่าเดิมแต่ใช้ได้นานขึ้น
คือต่อแบบขนานเหรอ
ถูกต้องครับแต่ถ้าการต่อแบบอนุกรมก็คือการต่อบวกชนลบชนบวกชนลบชนบวกชนลบ
แล้วไง เราไปใช้กับอะไรอะอย่างที่
อันนั้นคือการต่อเอาโวลต์
เอาไปทำอะไรอะ
แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทำอะไรเราต้องการวงจรนั้นๆมีความต้องการพลังงานเท่าไหร่สมมติว่ารถยนต์ใช้12โวลต์ก็ต้องต่อ2อันเป็น18โวลต์ติดบวกไว้แต่บวกมากไม่ดีวงจรระเบิด
ใช้ อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องดูความเหมาะสมที่เพียงพอนี่โอ้โหความรู้กูแน่น
ปฏิเสธใจตัวเองไม่เก่ง
จะให้ทุกคนได้ดูเลยว่าน้ำนี่มันจะเดือดมากน้อยเพียงใด
เดือดจริงๆนะรอบเนี้ย
เดือดแบบเดือดอะ
เดือดเลยอะ
เดือดแบบโมโหเลยอะ
โมโหเลยเหรอ
เกลี้ยวกราดเลยอะน้ำแบบ
แล้วเราจะทำยังไงวะ
บุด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 เลย
จุ่มเข้าไปในน้ำเหรอ
นี่เห็นส้อมไหมครับ
อ๋อ
นี่วางไว้
มันจะกระแสจะเข้าไปในส้อมเหรอ
พี่ยิ้มจะเอาสายไฟบวก1ขั้วลบ1ขั้วใส่เลยใส่เลย
แต่ว่าต้องบอกคำเตือนน้องๆไหมว่ามันอันตรายยังไง
ห้ามทำตาม อันตรายมากๆ
ไฟมันกระแสเท่าไหร่ยังไงต้องอธิบายนะ
ไฟฟ้าอันเนี้ยกำลังไฟฟ้าที่ออกไปอ่ะมันเท่ากับ180โวลต์
โอ้
เทียบเท่ากับพลังงานใกล้เคียงกับไฟฟ้าภายในบ้าน220โวลต์คนเราอ่ะความรู้สึกที่จะถูกไฟฟ้าดูดแล้วรู้สึกได้อ่ะ50โวลต์ขึ้นไปก็รู้สึกแล้ว
ที่ในบ้านเลยนะ อันตรายมาก อย่าเอาไปทำตามบอกน้องๆดิ
ห้ามเอาไปทำตามดูเฉยๆพอ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะลุ้นไปพร้อมกันเลยว่ามาม่าของพี่ยิ้มนะคะที่เขาผลิตไฟฟ้าเองเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้เขามั่นใจมากว่ามันจะต้องได้แน่นอนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่ามันจะได้หรือเปล่า
นี่
แล้วก็อย่าไปทำตามนะทุกคนขอร้องห้ามทำตามให้ดูเฉพาะในคลิปโบโยชิเท่านั้นเด้อไปลุ้นกัน
ดูดิดูดิ ห้ามทำตามนะครับห้ามทำตาม ตอนนี้พี่ยิ้มจะต้องใส่ถ่านมันจะมีทั้งหมด20ก้อนเราจะต่อกันแบบอนุกรม10ก้อนก็90โวลต์ลอง90โวลต์ก่อนก็ได้ว่าน้ำเดือดไหมนี่
ทำไง ใช้หมดเลยเหรอ วันนี้ตอบแบบนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วเราจะต่อแบบอนุกรมกันไปเรื่อยๆก้อนที่4ต่อเข้าไป
โอ้โห
นี่เห็นไหม
อ๋อเป็นแพเลยเหรอ
เป็นแพเลยตัวเคยเห็นป่ะ
แล้วมันสามารถเอาไปทำอะไรได้อีกอะ
อันนี้เหรอจริงๆแล้วอ่ะทำได้หลายอย่างชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอะไรก็ได้เลยถ้าต่อ20โวลต์อ่ะ
แต่มันก็อันตราย
มันไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปอ่ะ
กับ 200 บาท นี่เท่ากับค่าไฟเดือนหนึ่งเลยนะ
ใช่สมมุติว่าเราเข้าป่าใช่ป่ะเราจะแบกถ่านอันนี้ไปเหรอเราก็ไม่แบกไป
ทั้งบ้านอะ แล้วเราอะไรอะ
เอาเราก็ใช้ไฟรถยนต์ไง
มันเปลืองอะง่ายๆคือมันเปลืองอันนี้400นะ
มันเปลืองมันเปลืองอันนี้ เราแค่ทดลองให้ดูว่าโอเคความน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นไปได้
มันทำได้เหรอ อันนี้ตัวคิดเองหรือว่าไง
ช่างไฟเขารู้กันทั้งนั้นแหละ วันที่9นี่ถ้าพี่ยิ้มต่อนี้เข้าไปก็คือจะครบวงจรนะครับ
เดือด จริงเหรอนี่คือได้แล้วเหรอ
เอางี้ใส่น้ำก่อนใส่น้ำ 1 2 3นี่
เดี๋ยวนะ หมดแล้ว
น้ำคือพาหะตัวนำไฟฟ้าอย่างหนึ่งนะครับจะต่อแล้วนะ
จะต่อแล้วใช่ไหม
ตัวสังเกตตรงนี้ดีๆน้ำจะเดือดขึ้นมาทันทีจริงดู
จริงเหรอ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีฟองขึ้นมาเลย
โอ้น้ำเดือดน้ำเดือดน้ำเดือด
อุ้ย เร็วมากอ่ะ
เร็วมากร้อนไหม
นี่แค่ 90นะ
ร้อนไหมร้อนแล้วนี่ดูงี้ดูงี้มาดูงี้เดี๋ยวเช็คโวลต์ให้ดูเอาตรงนี้กับตรงนี้ก่อนนะ เห็นไหมขึ้นมาเท่าไหร่75 โวลต์เห็นป่ะ
75 โอ้
เห็นไหม75โวลต์มาดูเลยดีกว่าว่าจะเดือดไหม
มา
โอ้โหโอ้โหเดือดเดือดเดือดเป็นไงทุกคนแล้วเรามาดูโวลต์ที่เราได้กันมานะครับว่าเท่าไหร่
โอ้ยดูดิดูดิดูดิ
โวลต์ที่ออกมาจะเหลือแค่9โวลต์นะครับเพราะว่ามันไปใช้พลังงานในนี้หมดแล้วอันตรายมากนะทุกคนเอาแบบแรงๆเลยไหม
เอาแรงเลยแบบว่าเดือดเลยอ่ะ
แรงๆเลยไหม งั้นพี่ยิ้มขอใส่20ก้อนเลยนะครับคือต้องบอกว่าที่ทะเลนไม่ค่อยออกเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ
อันตรายนะคะ
ต้องระวังย้ำเลยนะย้ำเลยนะห้ามไปทำตามกันเองนะครับน้องๆถ้าไม่มีความรู้ด้านไฟฟ้านี่ห้ามเลยนะอันตรายมากๆ
ใช่อันตรายถึงชีวิตเนอะ โอ้ดูดิ
ดูดิห้ามโดนนะครับนี่ดูตรงนี้จับตาดูตรงนี้ดีๆว่ากี่โวลต์อันนี้คือขั้วลบอันนี้คือขั้วบวกเห็นไหมว่าขึ้นกี่โวลต์
168
168 โวลต์
ได้ทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ
รับประกันได้เอาส้นตีนนี่รูปขี้หมานี่มาป้ายหน้าได้เลยเอานะครับ ดูดิดู โอ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วใกล้ๆไม่เป็นไร เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นในน้ำไหม เห็นในน้ำไหม
หุยหุยบุ๊บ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 
เห็นไหมเห็นไหม
บุ๊บบุ๊บบุ๊บมาแล้วบุ๊บมาแล้ว
เห็นไหม
ไหนบอกว่าเดือดเลยไง
อ้าวนี่พลังงานถ่านใจเย็นๆครับ
เมื่อกี้คุณบอกว่าลงไปแล้วนี่เดือดปุ๊บเลยแล้วเราจะทำยังไงวะ
น้ำแบบ บุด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 เลยโอ้ยถ่านไม่ไหวครับทุกคนถ่านร้อนโอ้โหเดือดแต่เดือดน้อยเหมือนโวลต์มันหมดแล้วอะทำไมถ่านมันหมดง่ายจังอะดูดิเหลือ120โวลต์แล้วอะ
จุ่มเข้าไปในน้ำ เดือดน้อย ถ่านจะหมดแล้วอะยัง
กินเร็วมากเลยอะ
ไม่ได้แดกมาม่าสักถ้วยเลย
ยังไม่ได้กินมาม่าเลยอะ
เสียแล้ว400
กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว
เห็นไหมเห็นน้ำเดือดไหมน่ะ เห็นน้ำเดือดไหมน่ะ
ตัวให้พยาเขาพยายามในการเห็นมากเลยอะ
ตัวต้องบอกกันว่ากระแสมันไม่ได้ไงกระแสมันน้อย
ไปเรียกพ่อมาไหม
โวลต์มันได้จริงแต่โอ้ยกลัวพ่อตบกูแน่ถ้าไปเรียกพ่อมาตอนเนี้ย
ไปแบบขายฝันพ่อดิว่าพ่อจะเชื่อไหม
เออได้โอ้โห
ไปแล้วทุกคนพี่ยิ้มไปลากพ่อมาแล้วดูดิว่าพ่อจะเชื่อไหมโอ้ยพี่ก็เชื่อเต็มที่เลยนะพ่อ
ดูดินี่ให้ดูแวบๆเดี๋ยวไปอัปเดตในโบโยชิลือนะครับนี่ดูเห็นไหมวุ่นวายขนาดนี้แล้วกูเรียกพ่อไปพ่อมีอะไรให้ดู
มีอะไร
โบโยชิลือไม่ใช่โบโยชิแลบวันนี้พ่อของจริง
มึงจะมาแหลบเหี้ยอะไรตอนนี้อีกอะ
ของจริงมาดูเทคโนโลยีระดับโลกอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยทำไว้เลยอะ
บอกพ่อเป็น โนเบลได้รับรางวัลโนเบล
โอ้ยสัตว์มางวดที่แล้วก็อะไรนะ
มาม่านี่ต้มมาม่านี่น้ำเดือดพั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 ด
ไอ้มางวดที่แล้วมึงก็ชื่ออะไรนะงวดนี้โรเบิร์ตอะไรกันเหรอ
พ่อดูถ่าน9โวลต์20 ก้อน
ทำไม
ต่ออนุกรมกัน
แล้วหมายความว่า
จะต้มน้ำมาม่าให้เดือดพ่อว่ามันจะเดือดไหมจะได้กินไหม
ไฟกี่โวลต์ไหนบอกพ่อดิ
ไฟ 180 โวลต์ไม่เชื่อไม่เชื่อมีไฟดู
ถ้าหลักการเนี่ย แต่กูว่ามึงลงทุนเยอะเกินไป
นี่
เหี้ย
ใส่แล้วนะ
เดี๋ยวถ้าใส่แล้วจะเป็นยังไงบอกพ่อก่อน
ถ้าใส่แล้วเดือดปั๊บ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 เลย
เชื่อไหม
เชื่อเพราะหลักการนี่มันก็คือหลักการวิทยาศาสตร์
เดี๋ยวพ่อเชื่ออะไรแบบ
พอเชื่อนะ
เออ
แลดูแบบเหนื่อยๆอ่ะ
ใช่
เชื่อแบบตื่นเต้นไม่ได้
โอเค
ถ้ามันเหนื่อย
อ่ะเดี๋ยวพ่อคอยดูนะ
พ่อ
อ่ะดู
เห็นไหมเดือดแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นผักปะเห็นผักเดือดนะเห็นผักเดือดปะอ่ะอย่าไปโดนนะไฟดูดนะเดือดแล้วหนึ่งก้อนหนึ่ง หมูเริ่มสุกอะหมูเริ่มสุกอะได้นี่ไงนี่
แต่ว่ามีไฟ
ไอ้เหี้ยเนี่ยทำไมเช็คสมองแล้ว
เจ็บอีกกี่ครั้งก็ไม่เคยจำ
พอชาร์จแบตรถอยู่
อันตรายไหมเนี่ยบอกน้องดิ
เริ่มอันตรายเข้าทุกทีแล้วเนี่ยเดือดแล้ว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 ตัวเดือดแล้วตัวเร่งไปทั่วเลยเนี่ย เห็นเปล่าควันขึ้นแล้วเห็นเปล่า เห็นควันเปล่าเห็นไหม
โอ้ย
ที่ซ่อมอ่ะ
ปวดขา เอาแก๊สเถอะมา
รอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวยังไงได้แน่นอนเชื่อเขาดิ
ว่าจะได้กิน
นี่เขาเปิด48โวลต์แล้วนะนี่ไงเห็นฟองไหม
เห็นแล้ว
เห็นฟองไหม
แต่มันแบบนึกว่าแบบมันจะบึบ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 เหมือนเราต้มน้ำ100 องศา
ต้องไฟบ้านเอาไหมล่ะ
ไม่เอาแล้วไม่ดูแล้ว
เฮ้ยอายเขาโอเค
ไม่เอา
เดือดแล้วกินได้อุ้ยร้อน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 มากทุกคนนี่
เดี๋ยวนะดูนะ
แดกไม่ได้แล้ว เห็นช้อนไหมเขาเรียกว่ามันกัดกดลงไปอ่ะมันกัดกดเพราะว่าเป็นประจุอ่ะกินไม่ได้แล้วอุ้ยน้ำดำด้วยเห็นป่ะ ซ่อมละลายลงไปแดกไม่ได้แล้วเลิก EP นี้ ผมจะชี้ EP นี้ครับไม่สำเร็จอีกแล้ว
อย่าไปทำตามนะกินก็ไม่ได้ด้วยร้อนก็ไม่ร้อนกินก็ไม่ได้
ไม่สำเร็จอีกแล้ว แล้วช้อนกัดกดลงไปด้วยนะครับ
อันตรายมากกินแล้วตายเลยนะ
อันตรายกินแล้วตายด้วยเพราะว่าช้อนอ่ะเป็นสังกะสีสแตนเลสมีเขาเรียกธาตุอ่ะธาตุเหล็กอ่ะธาตุอะไรพวกเนี้ยไม่ดีอย่าไปทำตามนะครับอันนี้ทำให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็สรุปให้เลยว่าอาจจะทำได้จริงแหละแต่ต้องเยอะกว่านี้แล้วก็ทำได้จริงก็จริงแต่ว่ากินไม่ได้
กินไม่ได้
ไม่เคยต้องเสียใจ อย่างนี้เลย
มาครับทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับก็เกือบเข้าไปทุกทีแล้ว
เกือบตายค่ะ
เกือบสำเร็จสิ
เกือบตาย
คนเรามันก็ต้องมีการผิดพลาดกันบ้างไม่หนึ่งก็สองไม่สองก็สาม
คลิปเลยนะ
เฮ้ยจะบ้าเลย
ไม่มีคลิปไหนที่
คลิปหน้าสำเร็จแน่นอนทุกคน
โบโยชิแลบเนี่ยมีอันไหนที่สำเร็จบ้าง
โอ้โหเยอะหลังๆเองที่เราไม่สำเร็จอ่ะ
ไม่มีเลยนะ
แค่หลังๆเองเดือนนี้แหละไม่ได้สำเร็จทั้งเดือนเอาเป็นว่าอย่าไปทำตามกันนะครับทุกคนค่อนข้างที่จะอันตรายแล้วก็มีผลเสียทั้งนั้นเลยมันมีสิ่งที่ง่ายกว่านั้นมีสิ่งที่ง่ายได้กว่านั้นเช่นเสียบปลั๊กกับบ้านกินได้เลยกาต้มน้ำเนี่ยถ่านพี่ยิ้ม400เนี่ยไปซื้อกาต้มน้ำแบบเดือดเร็วมา300กว่าบาทได้แล้วนะ
ได้อย่างดีเลยอะ
อันนี้เป็นแค่การทดลองให้ดูว่า
แถมมาม่าก็กินไม่ได้ด้วย
ใช่มาม่ากินไม่ได้ดำปีเลย
อย่าไปทำตามนะ
เพราะว่าไอเศษเหล็กจากช้อนอ่ะมันถูกกัดกร่อนจากไฟฟ้า
ใช่
ลงไปผสมกับมาม่าแล้วก็กินไม่ได้นะครับผมห้ามทำตามโดยเด็ดขาดเลยขอร้องห้ามทำตามเลยนะครับขึ้นคำเตือนตัวใหญ่ๆให้เลย EP นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ EP หน้าเดี๋ยวพี่ยิ้มจะต้องทำอะไรให้มันสำเร็จมั่งอะแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์หน้าตอนเที่ยงๆแบบนี้จะมาทำอะไรให้ดูกันก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับตอนนี้ 900,000 แล้วนะครับจะ1ล้าน sub แล้วก็ช่วยกดให้ถึง1ล้าน sub ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับ Cleo Fiber ยังซื้อได้ที่เดิมครับเพจที่ลิงก์นี้นะครับแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศแล้วก็ Shopee นะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้โบชิ ลาเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าไปทำตามมานะทำให้ดูแล้วถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะทำให้เอ้ย